เป็นสวงเหือมิตรภาพอาจารย์
มิตรภาพนะครับผมก็ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งครับออก
ออก มาแล้วจ้า
มาแล้วจ้า
มาแล้วจ้ากรรมการไม่รอช้าโบกสะบัดธงเที่ยวนี้ออกมาร่องน้ำแดงในนามของร้านอาหารตั้งหลักหนึ่งแปดหนึ่งแปดชัยยบุรีใส่กับเรือดีน้ำของภาคีคองสมุทรจังหวัดสระบุรีส่งเขาร่วมแข่งขันมาเที่ยวนี้จัดอยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินเปิดผายแรงแสงกันออกมาดูดีกว่าเล็กน้อยถึงบาดกลางต้องร่องน้ำแดงในนามของร้านอาหารตั้งหลักหนึ่งแปดหนึ่งแปดเริ่มจะแซงแล้วจ้า
หายแบบนี้วิไลพรตั้งหลักหนึ่งแปดหนึ่งแปดเริ่มตีแหงแสงหางออกมาเฮือจากแขวงไชยบุรีตีแหงแสงหางเฮือจากจังหวัดสระบุรีในนามของภาคีขอทองสมุทรภาคีของสมุทรตอนนี้ไหลบนไหลเบียดไหลเสียดไหลสีจี้ขึ้นมาจี้ขึ้นมาจะเบิ้งดีๆเฮือจากไชยบุรีตีแหงแสงไปแล้ว
แสงไปแล้วเอาแสงไปแล้วระวังบุรีกับบุรีบุรีกับบุรีไสยบุรีกับกับสระบุรีบุรีไหนอยู่บุรีไหนไปขณะนี้มาครึ่งทางแล้วเว้ยมาครึ่งทางแล้วไสยบุรีตั้งหลักหนึ่งแปดหนึ่งแปดยังเหลื่อมล้ำนำหน้ามาเลยก็ถึงปานกลางว่ายังไงเนาะสระบุรีไอ้หนุ่มละลีไอ้หนุ่มละลีจะทำได้หรือได้กับผู้ดับตาลบหน้าลบตาภายแล้วเว้ยขณะนี้เข้าสู่ทุ่นสุดท้ายแล้วทุ่นสุดท้ายแล้วไสยบุรียังเหลื่อมล้ำหน้าอยู่ละเว้ย
เอาละครับพายแบบนี้เรือไทยเรือไทยอยู่ฝั่งลาวเรือลาวอยู่ฝั่งไทยค่อยกอดกลุ่มคุมเชิงสโตกโยกยาวๆเรือดีร้านอาหารตั้งหลักจากไซยบุรีค่อยๆสโตกโยกยาวๆสโตกโยกยาวๆเปิดไปภายแรงแสงนำมาเรือดีพายคีคองสมุทรบอกว่าไม่ไหวครับต้องปล่อยให้เรือดีในนามร้านอาหารตั้งหลักหนึ่งแปดหนึ่งหนีเข้า
เส้น
เส้นใช่
ชัย
ขอบคุณนักกีฬาสองทีมครับ ขออนุญาตประกาศผลการแข่งขันในเที่ยว ที่สี่ครับตามตารางการแข่งขันร่องน้ำแดงร้านอาหารตั้งหลักหนึ่งแปดหนึ่งแปดเสือในร่องน้ำแดงครับร้านอาหารตั้งหลักหนึ่งแปดหนึ่งแปดเป็นเรือชนะครับเที่ยวนี้